ถูกฟ้องคดีแพ่งจะติดคุกไหมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับก็เป็นคำถามที่ผมถูกถามเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับจากคนที่เข้ามาปรึกษาคดีว่าเอ๊ะถ้าเราถูกฟ้องคดีแพ่งเนี่ยเรามีโอกาสที่จะติดคุกไหมไม่ไปศาลไม่ไปต่อสู้คดีเนี่ยมันจะติดคุกหรือเปล่าก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคดีแพ่งคืออะไรคดีอาญาคืออะไรคดีแพ่งเนี่ยคือคดีที่ฝ่ายโจทก์ฟ้องขอเรียกร้องให้ฝ่ายจำเลยเนี่ยปฏิบัติตามหน้าที่ทางแพ่งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือที่เรียกว่าหนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นการให้ชำระหนี้การให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งหรืองดเว้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรือการให้โอนทรัพย์สินเช่นการฟ้องเรียกเงินกู้นะครับฟ้องละเมิดรถชนนะครับเรียกเงินนะครับฟ้องขับไล่ฟ้องให้โอนที่ดินส่วนคดีอาญาเนี่ยคือคดีที่ฟ้องให้จำเลยได้รับโทษตามกฎหมายอาญานะครับซึ่งธรรมดาแล้วในคดีแพ่งทั่วไปเนี่ยเมื่อศาลตัดสินให้จำเลยปฏิบัติตามแล้วจำเลยไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็จะมีกระบวนการบังคับคดีให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลนะครับเช่นหากศาลพิพากษาให้จำเลยชำระเงินจำนวนหนึ่งแล้วจำเลยไม่ชำระเนี่ยฝ่ายโจทก์ก็สามารถนำเอาคำพิพากษาเนี่ยไปดำเนินการยึดทรัพย์ยึดที่ดินยึดรถยนต์อายัดเงินเดือนนะครับอายัดเงินในบัญชีไปตามกระบวนการได้หรือหากให้จำเลยโอนที่ดินโอนทรัพย์สินให้แล้วจำเลยไม่โอนก็สามารถเอาตัวคำพิพากษาไปดำเนินการได้แต่เพียงฝ่ายเดียวศาลพิพากษาให้หย่าแล้วไม่หย่าก็สามารถเอาตัวคำพิพากษาเนี่ยไปดำเนินการจดทะเบียนหย่าแต่เพียงฝ่ายเดียวได้ดังนั้นแล้วโดยทั่วไปเนี่ยหากจำเลยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาในคดีแพ่งเนี่ยฝ่ายโจทก์ก็สามารถบังคับคดีให้เป็นไปตามคำพิพากษาภายใต้กรอบของกฎหมายอยู่แล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วการที่จำเลยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาในคดีแพ่งเช่นเป็นหนี้แล้วไม่มีเงินจ่ายไม่สามารถโอนทรัพย์สินให้เขาได้ไม่ไปจดทะเบียนหย่าอะไรแบบนี้ธรรมดาแล้วการไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาในคดีแพ่งไม่ทำให้คุณได้รับโทษจำคุกยกเว้นบางกรณีในคดีแพ่งก็อาจจะถูกจำคุกได้เช่นกรณีฟ้องขับไล่หากศาลพิพากษาให้เราออกไปจากที่ดินแล้วคุณยังไม่ยอมออกยังดื้อแพ่งอยู่นะครับศาลก็อาจจะดำเนินกระบวนการขับไล่ไปถึงขั้นกระบวนการออกหมายจับคุณเพื่อให้ออกไปจากที่ดินทั้งนี้นะครับตามกระบวนการที่ผมเคยได้ทำคลิปอธิบายแล้วว่ากระบวนการดำเนินการบังคับคดีขับไล่มันเป็นยังไงนะครับหรือบางกรณีนะครับคุณรู้ว่าเป็นหนี้อยู่แล้วคุณถูกฟ้องถูกยื่นโนติสแล้วคุณไปโอนทรัพย์สินหนีหนี้เพื่อให้เจ้าหนี้เขาไม่สามารถบังคับคดีได้เพื่อให้โจทก์ไม่สามารถยึดทรัพย์บังคับคดีเอากับคุณได้เนี่ยคุณก็อาจจะถูกดำเนินการฟ้องคดีโกงเจ้าหนี้เป็นคดีอาญาคดีหนึ่งแล้วคุณก็อาจจะถูกติดคุกได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่ได้ติดในคดีแพ่งนะคือมันเกี่ยวเนื่องจากการที่คุณถูกฟ้องคดีแพ่งแล้วคุณไปโอนทรัพย์สินหนีหนี้อันเนี้ยเขาอาจจะฟ้องคุณไปเป็นคดีอาญาข้อหาโกงเจ้าหนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำหรือบางกรณีเนี่ยมันเป็นกรณีที่ไม่สามารถบังคับได้กรณีหนี้พิเศษเช่นหนี้ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเนี่ยซึ่งเป็นหนี้สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมจ่ายเงินตามคำพิพากษาของศาลตามสัญญาประนีประนอมยอมความที่ทำในศาลนะครับกฎหมายพิเศษเช่นพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวเนี่ยก็กำหนดกฎหมายพิเศษไว้ว่าในคดีเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเนี่ยหากคุณไม่จ่ายศาลอาจจะเรียกมาสอบถามตักเตือนได้หากยังไม่จ่ายโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ย คุณก็อาจจะถูกกักขังไว้จนกว่าจะยอมจ่ายก็ได้นะครับคือเป็นหนี้พิเศษที่พิเศษมากกว่าพวกหนี้ทั่วไปหนี้เงินกู้หนี้อะไรเนี่ยมันติดคุกไม่ได้แต่เป็นหนี้พิเศษอย่างค่าอุปการะเลี้ยงดูอันนี้อาจจะติดคุกได้นะครับแต่ก็ทางปฏิบัติศาลก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นหรือกรณีที่ตกลงแบ่งกันเลี้ยงดูบุตรเอาลูกไปแล้วไม่ยอมคืนอะไรแบบเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่มันไม่สามารถบังคับคดีด้วยกันเจ้าพนักงานบังคับคดีได้สมมุติว่าสองฝ่ายตกลงแบ่งกันเลี้ยงดูลูกแล้วไม่ยอมแบ่งเนี่ยจะเอาเจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดลูกก็ไม่ได้นะครับศาลก็มีอำนาจเรียกมาตักเตือนได้นะครับตามพรบจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัวมาตราหนึ่งหกหนึ่งนะครับหากศาลเรียกมาตักเตือนแล้วยังไม่ยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาอีกเนี่ยนะครับศาลก็อาจจะกักขังไว้จนกว่าจะยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาได้สรุปง่ายๆแล้วในคดีแพ่งเนี่ยนะครับธรรมดาแล้วหากเราไม่สามารถปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือไม่ยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาเนี่ยเราเองก็ไม่ได้รับโทษถึงจำคุกนะครับไม่ได้ถูกจำคุกอะไรยกเว้นเป็นคดีขับไล่หรือเป็นคดีพิเศษประเภทอื่นๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับบุตรผู้เยาว์เนี่ยที่กฎหมายให้ความสำคัญเป็นพิเศษหรือคุณไปโอนทรัพย์สินหนีหนี้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนหากถูกใจคลิปนี้หรือมีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกด subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ